สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาดื่มกาแฟอีกเช่นเคยนะคะ
ที่เขา ส่งประจำอ่ะ
นี่ค่ะ
สีอะไรนะ แล้วส่งมาส่งประจำ
ก็วันสบายๆเนาะ พักเบรกยามเที่ยงเราก็มาดื่มกาแฟกันนะคะ
ร้านอะไรเสื้อนะใส่ใส่โอ้โหตอนแรกว่าไม่
ก็บ่ายแล้วก็ไปทำงานต่อนะคะ ก็ชวนมาดื่มกาแฟร้อนๆกับรัฐนะคะ
เต็มสันเลย
เป็นอเมริกาโน่ร้อน
เขาขาวเขาขาวตัดสี
อุ่นๆนะคะ นี่
ตรงหน้าหน้าขาสัก แต่ไม่มีเขาแต่งตัวเรียบร้อยเป็นชิดอยู่แล้วแต่เวลาออกเที่ยวนอกสไตล์เขา
ก็เติมพลัง ให้กับชีวิตเนาะ บางทีกลิ่นหอมของกาแฟเราก็จะมีความสุขนะคะ
นอนพี่มันกินที่รถทำงานอย่างนี้ได้ทำงานแล้วมาหาไม่รู้ว่านี่
ก็
สักออกวันแต่นี่เลย
Happy time with me with Americano
พี่ไม่เอานะพี่ไม่เอาพี่ชอบ
Hot Americano นะคะ ก็ thank you for watching my video ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามาเนาะ ก็ขอให้เป็นวันมีความสุขดื่มด่ำไปกับรสชาติของกาแฟกลิ่นหอมๆ ขมๆ แบบนี้ไปกับรัฐนะคะเพื่อสุขภาพเนาะ
มีคน มีมีเขาคนนี้ของเรียนใครไง คนสับมาคนสับพวกนี้เขาเป็นครูเขาไม่ได้เป็นเขาไม่ได้เป็นใคร
ก็เป็นบรรยากาศนะคะช่วงเที่ยงๆ
แต่คนไม่เป็นไม่เป็น
ก
แต่ถ้าคน็ศิษย์เดียวกันเขาเองไม่เป็นไรเขาไม่เป็นปัญหาครูเดียวกัน เราไหว้ครูเราเปิดเข้าไปเลย นี่
เราก็จะใส่แมสตลอดนะคะ ออกมาข้างนอกเนาะแต่เราก็ช่วง
ไม่ใช่บางทีเราก็ไม่รู้นะไม่ได้ดูไม่ได้ดูฝึกนะจริงมันก็มันก็มันจริงมากเราไม่รู้อ่ะ
ช่วงเบรก กินข้าวทานอาหารเราก็ไม่ได้ใส่นะคะ
บางทีก็โดดไปหัวแค่พี่แตกเลย เลือดอาบเต็มหน้าเลย
เอฟ ซี คนไหนว่างๆนะคะ ก็แวะมา ดื่มกาแฟได้นะคะ
โอ้ยอยู่กลางนะพี่อยู่ริมท้ายสุดเลย
ที่ บี ทีเอสสุรศักดิ์นะคะ
แม่พี่เห็นอยู่ที่ท้ายท้ายนะแต่จากนั้นมาเขาเขา
ใครอยากมา <laughs> ก็มาแวะกินได้เนาะกาแฟ
ที่มองไปเขาก็ขึ้นอีกนี้ขึ้นยาวเลย
อ่าร้าน Walk in กันนะคะ ก็มานั่งเล่นเนาะ มาแลกเปลี่ยนมุมมอง ทำช่อง มาไลฟ์สด มาแชร์ความรู้ก็ได้นะคะ ในสิ่งที่ถนัดเนาะ มาเรียนกราฟ หุ้น กราฟคริปโตได้ <laughs> โดยที่เรามีความรู้นิดนึง แล้วก็แชร์ๆกัน แหม ก็ขอบคุณนะคะ ทุกๆคนที่แวะเข้ามาเนาะ วันนี้ก็จะเป็นวันศุกร์ ซึ่งบรรยากาศก็จะวันนี้จะมีเซอร์ไพรส์มากนะคะ วันนี้วันฝนตกของ กรุงเทพมหานครนะคะ ที่อื่นมีฝนตกไหมคะ แจ้งมาได้นะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่เรามีความสุข เราก็ควรที่จะเก็บเกี่ยวเอาไว้ให้มากๆนะคะ ตอนนี้เราก็พักเที่ยงนะคะ ก็มากินข้าวเที่ยง แล้วก็มาดื่มกาแฟยามเที่ยงกัน ไม่ใช่ยามบ่ายนะคะ แค่ยามเที่ยงนะคะ ก็แล้วหลังเริ่มบ่ายโมงก็ไปเริ่มทำงานเนาะ ก็อยู่ใกล้ๆหอเราเดินมาแค่ สองถึงสาม นาทีนะคะ ก็ถือว่าโชคดีนะคะ เราก็มานั่งเป็นแขกให้ร้านนะคะ วันนี้ร้านก็จะ ช่วงนี้คนก็เริ่มเงียบกันเนาะ ช่วงนี้ ใกล้จะหมดไปหนึ่งเดือนแล้วนะคะ ก็เหลืออีก แป๊บๆก็จะสงกรานต์แล้วนะคะ ก็จะเป็นเทศกาลหยุดยาวกันอีกเนาะ ก็เพื่อนๆ ก็มีแพลนไปเที่ยวไหนบ้างก็ให้ดูแลสุขภาพกันนะคะ วันนี้ก็เปิดเพลงเบาๆสไตล์เบาๆนะคะ เพลงเบาๆสไตล์นะคะ เราก็เพิ่งไปเริ่มที่จะ เอ่อ เดินวิ่งที่สวนลุมพินีได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์เต็มนะคะ วันละประมาณแปด แปดกิโลเมตรนะคะ ก็ถือว่าเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ แต่เราต้องคุมโดยการที่กลับมาไม่ต้องกินนะคะ หรือกินแค่นมอัลมอนด์อย่างเงี้ยเนาะ แต่ช่วงนี้เราก็ยังติดกินอยู่นิดๆหน่อยๆนะคะ เราต้องถ้าเราไม่กินหรือเราควบคุมได้อะ
เออสี่เหลี่ยมเอาเอาสี่เหลี่ยมก็ได้หนู
มันก็จะลด
มีสายด้วยไหมเป้
รอบเอวเราได้มาก ลดพุงเราได้มากนะคะ เพื่อนๆลองดูนะคะ
ไม่เข้าใจว่ะ เป็นแนวฉีด แล้วเราก็มันมันมีสาย
ก็จะมีชาอุ่นให้จิบด้วยนะคะ จะเป็นชาอุ่นๆ
เออหูแล้วแล้วก็เทเทน้ำยาใส่มันบอก แล้วก็ไอ้ห้อยกระเป๋า
ขอให้มีความสุขในการดื่มกาแฟไปกับรัฐนะคะ
ไอ้ห้อยกระเป๋ามีสายใช่ไหมสายห้อยกระเป๋า
เราก็ทำคลิปเกี่ยวดื่มกาแฟเนาะ ช่วงนี้ก็เพื่อนๆ เอฟ ซี ก็แวะเข้ามาดูคอมเมนต์ได้นะคะ
อันเท่าไหร่ ฮะ
ก็ขอแบ่งเวลาช่วง อ่า Coffee Time ให้ถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะ ให้มีความสุขในทุกๆวันนะคะ ถึงเราจะทุกข์ เราจะท้อ เราจะถอย แต่เราก็ มีวันพรุ่งนี้เสมอนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ บางคนก็จะเห็นว่ารัดชิลนะคะ แต่จริงๆคือเราก็ไม่ได้ชิลนะคะ ช่วงเราซีเรียสหรือสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เราก็มีโมเมนต์นี้นะคะ ช่วงที่เรา มาแบบนี้ได้ เราก็จะพยายามมาเนาะ แล้วก็ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยกันนะคะ ก็ เนาะ ก็ ก็ทำคลิปในสิ่งที่เราเป็น เป็นตัวของเรา ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่แวะเข้ามานะคะ ทุกทีบางทีเราก็จะไลฟ์ที่สวนลุมก็จะบรรยากาศมืดๆสั่นหน่อยก็ขออภัยเพื่อนๆนะคะ ช่วงนี้เรากำลังเพาะปลูก รอผลพริกหวานกำลังโตเล็กๆ ก็ทำคลิป เราก็เลยทำคลิปกินไปก่อนนะคะ วันนี้เราก็จะทาลิปสีสวยนิดนึงเนาะ แล้วอายุเราเยอะมากขึ้น หน้าเราก็ไม่ได้ หน้าเราก็ไม่ได้สดใสเหมือนเดิม ก็เริ่มเป็นฝ้าอะไรแล้วนะคะ เพราะว่าเราไปวิ่ง เหมือนเราวิ่งประมาณเดินหรืออะไรเงี้ย เหงื่อก็จะออกเยอะกว่าเราจะได้ล้างหน้าก็ประมาณ เหมือนเราวิ่งอยู่ประมาณเหงื่อก็จะออก ทั่วหน้าเราประมาณ
เล็กๆน่ะสีชมพูเอาสีเหลืองสีอะไรก็ได้อย่าเอา
เอ่อ หนึ่งชั่วโมงหนึ่งนะคะ แต่เราก็ค่อยๆดูแลสุขภาพกันนะคะ เพื่อเป้าหมายปีนี้เราต้องลดคอเลสเตอรอลให้เหลือ สองร้อย นะคะ จาก สามร้อย นะคะ เราต้องลดให้เหลือ สองร้อย ก็ขอกำลังใจเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจกันเนาะ สำหรับคลิปวันนี้รัฐก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะไว้เจอกันในคลิปหน้า ว่าเราจะ มีแบบบางทีเราก็จะพาดื่มโดยที่เราไม่ได้ถ่ายแบบนี้นะคะ บรรยากาศวิวแสงได้เราก็จะค่อยถ่ายนะคะ แล้วก็บางทีก็จะถ่ายให้เห็นแต่กาแฟหรืออะไรก็ขอเพื่อนๆเข้ามารับชมกันด้วยเนาะ ก็วันนี้รัฐก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ Thank you for watching my video. See you again next time. Have a nice day. Bye bye. สู้ๆไปด้วยกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ.